จากการที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในฉนวนกาซาในเช้าวันนี้ สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สี่ร้อย ราย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล ได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มฮามาส และแนวร่วมในพื้นที่ฉนวนกาซาเช้ามืดวันนี้เวลาประมาณตีสอง การโจมตีตลอดทั่วทั้งฉนวนกาซาโดยเฉพาะบริเวณริมชายแดนรอบนอกเขตฉนวนกาซา เป็นพื้นที่เป้าหมายสำคัญที่ ไอ ดี เอฟ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศรวมทั้งมีการส่งกำลังพลภาคพื้นดิน เข้าทำการโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสและแนวร่วม ตามการรายงานจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ ไอ ดี เอฟ ได้รายงานว่าพื้นที่ที่ ไอ ดี เอฟ เข้าทำการโจมตีนั้นก็จะเป็นกลุ่มย่อยของสมาชิกกลุ่มฮามาสที่มีการกระจัดกระจายวางกำลังพลอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ไอ ดี เอฟ ได้ทำการโจมตี พื้นที่ที่มีการติดตั้งเครื่องยิงจรวด โจมตีเข้าใส่พื้นที่เก็บอาวุธ โจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหาร โจมตีเข้าใส่พื้นที่ที่มีการเตรียมการที่จะโจมตีเข้าไปยังอิสราเอล เรียกได้ว่าในเช้านี้เป็นการโจมตี หลังจากที่มีข้อตกลงหยุดยิงเกือบสองเดือนระหว่างอิสราเอลและฮามาส รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล อิสราเอลคัส ได้ประกาศเตือนฮามาสว่า จะเจอการโจมตีหนักมากขึ้น ถ้ากลุ่มฮามาสไม่ปล่อยตัวประกัน คำแถลงการนี้เกิดขึ้นในระหว่างที่มีการแถลงข่าวร่วมกับ นายกรัฐมนตรีของอิสราเอล เบนยามินเนทันยาฮู และหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทั่วไปของอิสราเอล อียันซาเมอร์ และเจ้าหน้าที่อาวุโสคนอื่นๆ อิสราเอลประกาศชัดเจนครับว่าจะมีการโจมตีกลุ่มฮามาสอย่างหนัก ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสนั้นก็เป็นอันจบสิ้นลงครับ มีการหยุดยิงกันเกือบสองเดือน แต่ว่าเวลานี้กลับมาสู้รบกันอีก อิสราเอลได้ให้เหตุผลในการเข้าโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาส เนื่องจากว่า เมื่อมีการเจรจาพูดคุยกันให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกัน กลุ่มฮามาสก็ไม่ได้ปล่อย และยังได้ปฏิเสธข้อเสนอ ที่ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาได้นำเสนอ กลุ่มฮามาสปฏิเสธทุกข้อเสนอ ดังนั้น อิสราเอลก็ดำเนินการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาครับ ซึ่งการโจมตีที่เกิดขึ้นในเช้ามืดของวันนี้ สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่จะโจมตี อิสราเอลได้มีการประกาศให้ประชาชนในพื้นที่ฉนวนกาซาอพยพออกจากพื้นที่ที่จะเป็นเขตประทะกัน เขตสู้รบกัน ส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่รอบนอกของฉนวนกาซา ตามแผนภาพที่ ไอ ดี เอฟ ได้นำเสนอนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีการสั่งให้ประชาชนอพยพออกไปนั้น ก็จะมีสัญลักษณ์สีแดงครับ พื้นที่ที่มีการประกาศให้ประชาชนอพยพออกไปนั้น ก็จะอยู่ในพื้นที่เบตฮานูน และคูซาอา อาบาซาน และในเขตคานยูนิส ผู้พันอาวีชัยอาดารี โฆษก ไอ ดี เอฟ ภาคภาษาอาหรับ ได้ประกาศเตือนให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าว ให้พวกเขาไปหาที่กำบัง และให้อพยพไปทางใต้ฉนวนกาซา และไปยังคานยูนิส แหล่งข่าวในท้องถิ่นได้เปิดเผยคลิปภาพในระหว่างที่ประชาชนชาวกาซาได้พากันอพยพออกจากเบตฮานูน นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ หลังจากที่ ไอ ดี เอฟ ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายหลายแห่งในฉนวนกาซา และในเช้าวันนี้ประชาชนได้เริ่มพากันอพยพออกจากเมืองต่างๆ ตามที่ทางการอิสราเอลได้ประกาศแจ้งเตือนให้ชาวกาซาได้รับทราบ แหล่งข่าวในท้องถิ่นในฉนวนกาซาได้เปิดเผยคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ ไอ ดี เอฟ ปฏิบัติการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่คานยูนิส ฉนวนกาซาในเช้ามืดวันนี้ครับ ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ ไอ ดี เอฟ ได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายหลายแห่งในฉนวนกาซาครับ และ ไอ ดี เอฟ ได้มีการเปิดเผยภาพถ่ายเฮลิคอปเตอร์รวมทั้งเครื่องบินรบของกองทัพอากาศอิสราเอล ได้บินออกจากฐานเพื่อที่จะไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในฉนวนกาซา จากการโจมตีดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ในฉนวนกาซาได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวน สี่ร้อยสิบสอง ราย ได้รับบาดเจ็บมากกว่า ห้าร้อย คน และโรงพยาบาลในฉนวนกาซาก็ล้นเต็มไปด้วยผู้ได้รับบาดเจ็บ และนอกจากนี้ยังมีผู้ที่ยังคงติดอยู่ภายใต้ซากอาคารที่พังถล่มลงมาจากการที่ ไอ ดี เอฟ ได้ทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เหล่านั้น แหล่งข่าวทางทหารได้อ้างอิงตามการรายงานจากแหล่งข่าวรอยเตอร์สว่า กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่ราฟาด้วย ในจำนวนของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ ไอ ดี เอฟ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มฮามาส และพื้นที่เป้าหมายสำคัญอื่นๆในฉนวนกาซาในเช้าวันนี้ ส่งผลให้ผู้บัญชาการอาวุโสและบุคคลสำคัญในกลุ่มฮามาสเสียชีวิตด้วยครับ ตามการรายงานได้ระบุว่ามีผู้บัญชาการอาวุโสของกลุ่มฮามาสเสียชีวิต ห้า ราย และมีตัวแทนฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาส ที่มีชื่อว่ามูฮัมหมัดอัลจามาซีเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย และนอกจากนี้ยังมีโฆษกของกองพลอัลคุส ที่มีชื่อว่าอาบูฮัมซา หรืออีกชื่อหนึ่ง เรียกว่า นาจิอาบูเซอิฟ เสียชีวิตจากการที่ ไอ ดี เอฟ เข้าทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่ในฉนวนกาซาด้วย สำหรับนาจิอาบูเซอิฟนั้น เป็นโฆษกของ กองพลอันคุส กลุ่ม พี ไอ เจ หรือ Palestinian Islamic Jihad ส่วนผู้บัญชาการอาวุโสคนอื่นๆของสมาชิกกลุ่มฮามาส ไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อครับ ทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอียิปต์ ได้ออกมา ประกาศประณามอิสราเอลจากการที่อิสราเอลโจมตีกาซา ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามร้อย ราย และการโจมตีดังกล่าวเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างจริงจัง รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอียิปต์ยังได้เรียกร้องให้ประชาคมนานาชาติ ให้ลงมือในการหยุดการบุกรุก ก็เป็นการเรียกร้องให้นานาประเทศร่วมกันลงมือในการหยุดอิสราเอล ที่อิสราเอลบุกรุกฉนวนกาซา นั่นก็เป็น คำประกาศของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอียิปต์ครับ และในเช้าวันนี้เองครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล อิสราเอลคัส ได้มีการประกาศ ปิดจุดผ่านแดนราฟาตั้งแต่ในเช้าวันนี้เป็นต้นไป ซึ่งการประกาศปิดจุดผ่านแดนนี้ ก็จะทำให้ไม่มีใครสามารถออกจากฉนวนกาซาได้ ก่อนหน้านี้สองเดือนก็มีการปิดจุดผ่านแดนราฟาครับ จุดผ่านแดนราฟาก็อยู่บริเวณริมชายแดนฉนวนกาซาและอียิปต์ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็อาจจะพอคาดเดาได้บ้างครับ นั่นก็คือ อิสราเอลเมื่อประกาศแล้วก็ลงมือในการปฏิบัติการครับ คือการเดินหน้าในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มฮามาส ดำเนินการโจมตีต่อไปจนกว่าจะบรรลุผลในการสู้รบ นั่นก็คือ ให้มีการ ส่งตัวประกัน จากฉนวนกาซากลับคืนสู่อิสราเอล ศูนย์บัญชาการการรบกลางเซนคอมของสหรัฐอเมริกา ได้มีการปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนระลอกที่สามแล้วครับและในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายซึ่งเป็นฐานที่มั่นและพื้นที่อื่นๆของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน สหรัฐอเมริกาก็จะดำเนินการในการโจมตีพื้นที่เป้าหมาย จนกว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์นั่นก็คือ กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนจะต้องยุติ เลิกในการโจมตีเรือขนส่งสินค้าที่แล่นผ่านพื้นที่ทะเลแดง แต่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนก็ออกมาประกาศว่าพวกเขาจะยังคงเดินหน้าโจมตีเรือขนส่งสินค้าต่อไป ช่วงนี้เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศชัดเจนว่าไฟเขียวให้กองทัพสหรัฐอเมริกาปฏิบัติการโจมตีพื้นที่เป้าหมาย ในพื้นที่ตะวันออกกลางได้โดยที่ไม่ต้องขออนุมัติจากฝ่ายบริหาร นี่แหละครับ มันก็มีความสอดคล้องกันเมื่อมีคำสั่งออกมาแบบนี้ กองทัพสหรัฐอเมริกาที่ประจำการอยู่ในตะวันออกกลางก็เดินหน้าในการโจมตีพื้นที่เป้าหมาย และมากไปกว่านั้น การที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้มีการประกาศว่า อิหร่านจะต้องรับผิดชอบในเมื่ออิหร่านได้จัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารให้กับกลุ่มกบฏฮูติเยเมน จากการที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ปฏิบัติการโต้ตอบ กองทัพสหรัฐอเมริกา โดยการโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้แต่ว่าพลาดเป้านั้น เรือสายลับของอิหร่านไม่ได้ร่วมลงมือในการปฏิบัติการในครั้งนี้หมายความว่ากลุ่มกบฏฮูติในเยเมนจัดการเอง โดยที่เรือสายลับของอิหร่านไม่ได้มีส่วนร่วม กับกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนในการโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา กองทัพสหรัฐอเมริกายังคงเดินหน้าโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายซึ่งเป็นพื้นที่ของกลุ่มกบฏฮูติเยเมน สวัสดีครับ